สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันนี้ยายต้อยกลับถึงบ้านนะคะ ตื่นเช้าของวันที่หกจากวันนี้นะ ยายต้อยก็จะมากินข้าวเช้าแล้ววันนี้ เหนื่อยแท้เหนื่อยว่า เอาให้พี่น้องเห็นกับเขาวสักก่อนเนาะพี่น้องเห็นบ่ เอ้ยกับยายต้อยเฮ็ดหยังหูบ่เห็นนะเห็นนะ ทอดไข่ อันนี้ซุปบักมี่ อันนี้ปลาหมึกซื้อมาจาก รถเข็นบ้านลุงพลอยู่หน้าบ้านเนาะ เอาไปดิ เบิ่งกับเขาวยายต้อยดู แซ่บพะยะค่ะ เพราะว่าจัดโต๊ะไปไกลเนี่ย เห็นกินแม่เห็นซูมใกล้คักหลายเอาคนเฮาเนาะท่าแท้มันก็ต้องซูมตัว บ่ซูมมันสิเห็นติ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ สวยงามกินเข้าไปเราก็คือเก่าเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ไข่ทอดไข่ให้หลาน เอามาเด้อบัดนี้มากินข้าวน้ำกันบัดนี้ โอ้เห็นหัวกับบ่เห็นแล้วบัดนี้ ไอ้สิหัว กินข้าวกินข้าวค่ะพี่น้องจ๋า ไปซื้อข้าวเหนียวมา สามสิบบาทพี่น้อง สามสิบบาทแบ่งให้ร้านไปครึ่งนึง ได้บักหลาย กินซุปบักมี่ ซุปบักมี่ซุปบักมี่กินก่อน กินแล้วที่ได้กินยาน้ำในหูบ่ทอกัน ข้าวเหนียวเป็นตัวโตอยู่มามา แซ่บแซ่บ โอ้ยบักพริกก็จะมันใส่หลาย กลับมาเขียวมัด ไปหาเที่ยวเรียนกกอกกลับมามึงดู การมัด ใจบ่กินข้าวหลาย ใจชามาสิพีด กล่องหนึ่ง เพิ่นให้มา เอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี่กินบ่ต้องกินหลาย ยายต้อยอ้วนอยู่แล้ว สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยเด้อพอเป็นกำลังใจจ้าสวัสดีทุกคนจ้า